ทำไมเจ้าของธุรกิจถึงต้องอวดรวย เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อประกันนะแล้วมีนักขายประกันสองคนขับรถมาหาคุณนะ คนแรกขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆมาหาคุณ แล้วก็คนที่สองเนี่ยขับรถเบนซ์มาหาคุณ ถ้าเป็นคุณนะ คุณจะเลือกซื้อประกันกับใคร คุณได้คำตอบยังไงคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ เจ้าของธุรกิจที่เขาอวดรวยเนี่ย มันเป็นการบอกอ้อมๆว่าสินค้าของเขาน่ะขายดี และคนเรานะครับส่วนมากเนี่ยจะคิดว่าสินค้าที่ขายดีคือสินค้าที่ดี มันจะดีจริงหรือเปล่าไม่รู้หรอก แต่ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยจะชอบทำอะไรตามกันครับ อย่างเช่นตามแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยครับ และลองสังเกตดูดีๆนะครับ เวลาที่เราเห็นโฆษณานะครับในทีวีเนี่ย มักจะมีคำพูดที่ว่าสินค้าขายดีอันดับหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับผม คล้ายๆกันครับ เอาง่ายๆนะ เจ้าของธุรกิจหรือนักขายที่กำลังดูผมอยู่เนี่ย เวลาที่คุณไปคุยกับลูกค้านะครับ ระหว่างคุณขับรถญี่ปุ่นไปกับขับรถเบนซ์ไป แบบไหนปิดการขายลูกค้าได้ง่ายกว่ากัน คุณน่าจะตอบได้ดี ตอบแบบสั้นๆง่ายๆก็คือความน่าเชื่อถือครับ ใครที่อยากมีอาชีพเสริมออนไลน์นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ให้ผมสอนให้ได้ครับ ผมบ๊อบบี้สอนทำอาชีพเสริมออนไลน์